Continue on Washington seven North for seventeen miles.
This should look very <laughs> familiar to you right here.
Okay, now now I remember.
พี่พี่เพื่อนค่ะ ตอนนี้แจงจำได้แล้ว เมืองนี้เจ๋งมากนะคะ ขวามือ เขานำตัวโครงรถไฟมาทำเป็นร้านอาหารนะคะ เจ๋งไหมคะพี่พี่เพื่อนจ๋าไป ตามมาเที่ยวกับแจงสาวบ้านป่าค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันเช่นเคยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่แจงสาวบ้านป่าในอเมริกาค่ะ ที่นี่รัฐวอชิงตันนะคะ ค่ะ แจงจะพาพี่ๆเพื่อนๆย้อนเวลานะ กลับมาทริปที่แจงไปเอาต้นไม้นะคะ หวังว่าพี่ๆเพื่อนๆจะจำได้เนาะ <laughs> ถ้าจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เอาละค่ะ เรากลับมา on the way on the way กับแจงกันนะคะ ก็เป็น ภาพบรรยากาศของรัฐวอชิงตันนะคะ ของสถานที่ต่างๆ ที่แจงเดินทางกลับบ้านเนาะ ขอย้อนนิดนึงนะคะว่าเส้นทางตอนที่เราไปเอาต้นไม้ เราไป เส้นทาง หมายเลข ไอ ห้า นะคะ แต่ตอนเวลาเรากลับบ้านเรามาอีกเส้นทางหนึ่ง เพื่อที่ว่าแจง จะได้เก็บภาพบรรยากาศนะคะ มา ฝากพี่ๆเพื่อนๆด้วย แล้วก็เป็นการเปิดหูเปิดตานะคะ ที่จริงเส้นทางนี้เนี่ย แจงเคยมาแล้วนะ แต่ว่า แจงลืมค่ะพี่ๆเพื่อนๆค่ะ คุณจรบอกว่าแจงมาแล้วเรามาแล้วนะคะ แต่ก็ยังงงว่าเส้นทางนี้คือที่ไหนนะคะ งงแต่ว่าก็มีความสุขมีความเพลิดเพลินใจนะคะ เพราะว่า นานๆทีมาครั้งใช่ไหมคะ มันก็เป็นการเปิดหูเปิดตานะคะ ให้เราได้เห็นเส้นทางใหม่ๆนะคะ เส้นทางที่ว่า เราไม่ได้ไปบ่อยนะคะ มันทำให้ สมองของเราได้มีการ รับรู้ และก็ เหมือนกับว่าเขาได้เห็นสิ่งใหม่ๆนะคะ มันก็เป็นอะไรที่ ประทับใจค่ะ ตื่นเต้น ดีใจด้วยนะคะ จ้า ค่ะ วันนั้นแจงก็ผ่านเมืองต่างๆนะคะ ก็ ยังเอ๊ะมันเมืองอะไรนะ เพราะว่ารู้สึกไม่คุ้นเคยนะคะ คุณจรนะคะ เขาบอกว่าเส้นทางที่เรากลับบ้านเนี่ย มันจะไปทะลุ ถนนเส้นสเปนาเวนะคะ แต่ว่า แจงสาวบ้านป่าก็ยังคงงงต่อไปนะคะ งงไปเรื่อยๆค่ะพี่พินเพื่อนจ๋า <laughs> เมืองนี้น่าอยู่มากๆเลยนะคะ ดูสะอาดสะอ้านค่ะ แจงเป็นคนชอบอะไรที่ดูสะอาดสะอ้านเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ พี่พินเพื่อนจ๋า อย่างที่ว่ากันเนาะว่ารัฐวอชิงตันนะคะจะเต็มไปด้วยต้นไม้เนาะเพราะว่าผู้คนที่นี่เขาอนุรักษ์ต้นไม้นะคะ เพื่อนๆพอมาถึงตรงนี้คุณจรถามว่าเธอเริ่มคุ้นหรือยังนะคะ แจงก็ว่าเอ๊ะนะคะ แจงก็เริ่มเก็ตแล้วนะคะว่าที่นี่ที่ไหนค่ะ ถ้าเลี้ยวขวานะคะจะไปที่เป็นเส้นทางที่ไปภูเขาเรนเนียนะคะ เลี้ยวซ้ายก็กลับบ้านแจงพอมาถึงตรงนี้แจงจำได้ค่ะ ที่นี่เป็นเมืองเล็กๆนะคะ แล้วเขาก็เห็นไหมคะ ด้านซ้ายจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นตัวของรถไฟนะคะ เขานำมาทำเป็นร้านอาหารนะคะพี่เพื่อนจ๋าซึ่งเป็นไอเดียที่เจ๋งมากนะคะ แจงเคยมาที่นี่ พูดหมายถึงว่าเคยจอดรถแล้วก็ซื้อของที่นี่แต่ยังไม่เคยไปทานข้าวข้างในร้านอาหารที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะคะ เป็นเป็นโครงรถไฟนะคะ ที่เขานำมาดัดแปลงเป็นร้านอาหารนะคะ พี่ๆเพื่อนขาดูบรรยากาศนะคะ เป็นทะเลสาบที่สวยงามมากๆนะคะ เอาละค่ะ พอถึงตรงนี้แล้วนะคะ แจงสาวบ้านป่าก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ จากท่านผู้ชมนะคะ ขอขอบคุณมากๆเลย ด้วยรักและขอบคุณนะคะ แจงจะปิดคลิปแล้วนะ Thank you all for watching my friends. Thank you for your support guys. Thank you so much. Love you always. See you next time. โอเค บาย ด้วยรักและขอบคุณไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ อุ๊ยกราบขออภัยนะคะ แจงลืมค่ะพี่ๆเพื่อนขา ท้ายคลิปแจงเก็บภาพบรรยากาศภูเขาเรนเนียสวยๆที่ยังปกคลุมด้วยหิมะที่ขาวโพลนนะคะ อย่าลืมดูกันด้วยนะคะ เอาละค่ะ รอบนี้ไปจริงค่ะ บ๊ายบาย